สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูข้าวโพด แปดสิบ แปดสิบแปดวัน นับตั้งแต่วันหยอด มาดูนาด้วย มาดูนาด้วย ฝักก็เริ่ม ใหญ่แล้วครับ เราจะมาเดินพาไปดูข้างใน นี่ครับ ก็ไม่รอบ โอ้ รก เหลือเวลาอีก ยี่สิบกว่าวัน จะได้เกี่ยวแล้วครับ กำหนดมันร้อย ร้อยห้าวันร้อยสิบวัน นี่ครับ ก็ ใช้ได้อยู่ครับ พามาดูข้างใน ก็ก็ค่อนข้างเสมออยู่ครับ นี่ครับใหญ่อยู่ เจ็ดแปดเก้า แปดสิบแปดวัน ถือว่าติดดีครับติดฝักทุกต้น ใช้ได้เลย การงอกก็ ถือว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้อยู่ครับ เสมอ บางอันก็มีเหมือนหนอนจะลงฝักเลย แต่มันก็กินไม่ได้แล้วครับ ไม้หายหมดแล้ว ไม่รู้เป็นอะไรเป็นโรคหรือเปล่า เป็นโรคหรือเปล่า เป็นโรค ตายก่อนเขาเลย เนี่ยครับ แล้วตอนเวลาเก็บเกี่ยวเราจะพามา ชมอีกครั้ง ก็ ไม่ค่อยรกเท่าไหร่แต่ก็ถือว่ามัน เป็นเครือ มากจะเป็นเครือ อันนี้ห่างๆครับเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยงอก แต่ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่ แปดสิบแปดวัน รอการเก็บเกี่ยวครับตอนนี้ นี่ครับหนอน หนอนกิน มันเจาะหัวใบ ก็มีบ้างครับ เนี่ยฝักใหญ่อยู่ครับเสมออยู่ มีสองฝักมั่งมีฝักเดียวมั่ง เจ็ดแปดเก้าแปซิฟิก ฝักก็ค่อนข้างเสมออยู่ครับ ถือว่าใช้ได้ครับปีนี้ ข้าวโพดมันไปชะงักแล้ง ชะงักแล้งตอน ช่วงอายุประมาณสามสิบสี่สิบวัน มันก็เลยไม่ค่อยจะสูงเท่าไหร่ ประมาณสองเมตร นะครับ ก็ถือว่าติดดีอยู่ครับการผสม ติดดีอยู่ เนี่ย ใช้ได้เลยครับ โอ้ฝักใหญ่ครับ แปดสิบกว่าวัน ถึงเก้าสิบวันนี้ก็จะประมาณ เขาก็เต็มแล้วครับแข็งแล้ว แน่นเปี้ยเลย เนี่ยครับ สามฝักสี่ฝักเลยครับเนี่ย เนี่ยดูครับ แต่ฝั่งนี้ไม่มีเม็ดนะครับเนี่ย ฝักใหญ่ไม่มีเม็ด ผมจะลองหักดู ผมว่าไม่มีมีไม่มีเม็ด ฉีกให้ แป๊บนึงครับ